มีเงินมีทองใช้ ไอ้ใช้เงินของท่านนั้นจงใช้เงินไม่หวิดไม่ไหวกินไม่หวิดไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีนะแม่ค้าจ๋า นะ
ตรงไหนก็ได้
ว่ากันไปให้พรท่านไป
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะวันนี้ครูชุติมาพรชาแนลหรือไทยฟู้ด
ไอ้พรอันใดที่ประเสริฐพรอันนั้นล้ำเลิศเกิดกับตัวของบรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญที่เคารพทุกๆท่านเลย
วันนี้ครูชุติมาพรชาแนลหรือไทยฟู้ดนะคะได้มาทำบุญทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้
นะ ไอ้ท่านมาตั้งใจมาทอดกฐินปีนี้นิสัยท่านดีทุกคนเลย
ที่วัดนะคะ ที่วัดหนองขามอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้
ใจบุญทุกคนจะเดี๋ยวท่านก็เปลี่ยนผ้าไตรหมดแล้ว
วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะวันที่
ผ้าไตร ไตรละเท่าไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
6 พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันนะคะสำคัญนะคะในการทอดกฐินสามัคคี
เพราะไม่มีคนมาบอกผมอาซิบกลา
เวลานะคะ
พายกระซิบไม่มีมาบอกเลยก็เลยใช้เสียงนี่แหละนะ
พระออกพรรษาหรือจำพรรษา 3 เดือนแล้ว หลังออกพรรษาเราก็จะมีพิธีนะคะ
ก็คงจะเป็นกำลังศรัทธากับบรรดาพี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญอ้าว
การทอดกฐินสามัคคีหลังจากที่ว่าเราจำพรรษามาแล้ว 3 เดือนนะคะ
199 หรือว่า 399ก็ว่ากันไป
วันนี้ครูชุติมาพรชาแนลหรือไทยฟู้ดนะคะ
นะ บางท่านไม่มีลูกชายก็เปลี่ยนในผ้าไตรนะ
ได้มาประกอบพิธีนะคะ ทำบุญพระพุทธศาสนาในการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะคะ
ติดพุงกระถินกฐินเสร็จ เปลี่ยนผ้าไตร เพราะฉันไม่มีลูกชายที่จะได้บวช
เชิญตามครูชุมาเลยนะคะร่วมบุญกันในครั้งนี้เลยนะคะ
วันนี้ฉันมาทอดกฐินแล้วแต่วันนี้ฉันจะเปลี่ยนผ้าไตรแล้ว
เชิญเลยนะคะ ร่วมบุญอนุโมทนากันในครั้งนี้เลยนะคะ
เป็นเหล่านางฟ้า
วันนี้ครูชุจะร่วมบุญกฐินในครั้งนี้นะคะ
เทวดาหลั่งไหลมาจากเบื้องบนเบื้องสวรรค์จะมาลำแล้ววันนี้ ยกให้ท่านเลยวันนี้ สิทธิ์ให้ท่านทุกๆท่านเลย นะไม่ต้องเกรงใจ ลำให้สะดวกลำให้สบาย ลำอย่าให้มีเรื่องกันก็แล้วกัน
ยกมือขึ้นหัวเลยค่ะ
นะ ถ้าลำสนุกผมไม่ว่าหรอก
นะคะวันนี้สามัคคีในครั้งนี้นะคะ
ถ้าลำมีเรื่องเสมอ
ในการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะคะ
ทำใจไม่ได้
ร่วมอนุโมทนาบุญกับครูชุติมาพรชาแนลในการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะคะ
เพราะวันนี้เป็นวันบุญ ทอดกฐินสามัคคีในปีพ.ศ. 2565
อันนี้นะคะ ครูชุได้มาร่วมบุญทอดกฐินในครั้งนี้นะคะ
มาแล้ว ลีลาเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อนุโมทนาบุญกันในครั้งนี้ด้วยนะคะ
กล่าวคำถวายผ้ากฐินกัน
วันนี้นะคะครูชุนะคะ
นะเพราะว่า
ขอร่วมบุญอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ
คณะกรรมการของเราก็ไม่ ได้บอก ด้านในตัวกับผมไว้
ในการประกอบพิธีทางศาสนา ในการทำบุญทอดกฐินสามัคคี
เห็นไหมนะคือได้ยินเสียงท่าน
ที่วัดหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
วงมะขามโข
นี่นะคะ
นาฏดนตรีวงมะขามโขมาแล้ว
วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เลยเชิญชวนท่านสาธุชนคนใจบุญ
ในการร่วมทำบุญกันในครั้งนี้นะคะ ก็มีญาติโยมนะคะได้มาทำบุญนะคะร่วมประกอบพิธีกันในครั้งนี้
ที่เคารพทุกท่านที่มาหลากหลายอำเภอหลากหลายจังหวัด
เหมือนอย่างเช่นครูชุติมาพรชาแนลหรือไทยโพสต์
มา ผมขอกราบวิงวอนให้ท่านเป็นนางฟ้า
ได้ประกอบพิธีในพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ
มาลงมาจากเบื้องบนเบื้องสวรรค์ให้มาลำแห่แหน
วันนี้อารมณ์แจ่มใสนะคะ สานิกชนนะคะชาวพุทธของเรานะคะ
ห้อมล้อมองค์กฐินสามัคคี
ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะคะ
ทักษิณารอบตัวพระอุโบสถสามชั้นด้วยกัน
มากมายเลยนะคะในวันนี้นะคะ เป็นประเพณีนะคะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในครั้งนี้
และบรรดาท่านสาธุชน คนใจบุญที่เคารพที่ไม่มีลูกมีเหลนมีหลาน
ตอนนี้นะคะชาวบ้านนะคะ ของ
เป็นบุตรชาย
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็ขอให้ท่านเปลี่ยนผ้าไตร
ก็ได้แห่กันมาแล้วนะคะ
นะเกิดชาติใดภพใดก็ขอให้ฉันมีลูกชายได้มาบวช
แห่กฐินนะคะสามัคคีกันในครั้งนี้มานะคะ เดี๋ยวครูชุจะพาไปชมนะคะ
ในของผ้าไตรไตรจีวรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เกี่ยวกับพิธีนะคะในการทอดกฐินในครั้งนี้นะคะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ ในการประกอบพิธีนะคะ ทางพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ วัน นี้ครูชูก็มาได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับประเพณีและอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ
กอไก่ยอยักษ์จ้า
ทางพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ
ได้ยินหรือยังเนี่ย ขอโทษด้วยนะที่ประชาสัมพันธ์ทะเบียนรถท่านเนี่ย
เป็นการประกอบพิธีเลยนะคะอันนี้นะคะ ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ
กอไก่ยอยักษ์ทะเบียนรถของท่านนั้น 8291 นครปฐม
เห็นนะคะ วันนี้นะคะครูชูก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันในครั้งนี้นะคะ
ช่วยขยับรถให้นิดนึง
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ ในการร่วมกันอนุโมทนาบุญกันในครั้งนี้นะคะ
นะ ถ้าท่านขยับแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
นี่นะคะ พิธีนะคะเดี๋ยวครูชูจะพาไปชมพิธีแห่นะคะ
นะ ขอกราบวิงวอน 8291 นครปฐมกอไก่ยอยักษ์ช่วยขยับรถให้นิดนึง
ตอนนี้ก็มาร่วมทำบุญกับครูชุติมาพรก่อนนะคะ งามมากเลยนะคะ
นะเพราะว่าท่านสาธุชนคนใจบุญนั่นก็คงจะมา
เกี่ยวกับการประกอบพิธีนะคะ ของพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ในการประกอบนะคะ
นำยานพาหนะของท่านนั้นของเขานั้นมาจอดไม่มี
เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธนะคะที่ได้ร่วมอกร่วมใจกันบำรุงพระพุทธศาสนาที่วัดแห่งนี้นะคะเชิญดูนะคะ
สถานที่รถจะเข้าได้ ก็ขอให้ท่านขยับนิดหนึ่ง
ดูเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมายืนตรงวัดนะคะ
ผ้าไตรจีวรติดพุ่มกฐินเสร็จกา เปลี่ยนผ้าไตรจีวรกันบ้างนะจ๊ะ
คลิปนี้ครูชูขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า
เกิดชาติใดภพใดท่านจะได้มีบุตรชาย
ตอนต่อไปว่าครูชุติมาพรชาแนลจะพาไปที่ไหนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับครูชุติมาพรชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เกาะชายผ้าเหลืองหรือว่าอยู่ใน
บ๊ายบา
บวรพระพุทธศาสนาล่มโพ
ย สวัสดีค่ะ
ล่มใสองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุ